สวัสดีจ้า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้ยายแหววจะพามาดูใบชะพูที่ยายแหววปลูกไว้นะคะ อันนี้ขึ้นเต็มเลยนะคะ ใบชะพูนะคะ หรือผักอีเลิศ มีลักษณะเหมือนใบพลูค่ะ มีกลิ่นหอมเป็นพืชล้มลุก ชอบขึ้นตามที่ลุ่มต่ำค่ะ ชอบน้ำนะคะ ใบชะพู สรรพคุณมีรสเผ็ดร้อน ช่วยให้เจริญอาหาร ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆได้ บำรุงและรักษาสายตา ช่วยในการมองเห็น ป้องกันโรคตาบอดกลางคืนด้วยนะคะ ช่วยยับยั้งการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน และช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนด้วยค่ะ ใบชะพูสามารถนำประกอบอาหารได้หลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงคั่วไก่ใบชะพู แกงคั่วหอยขมใบชะพูหรืออ่อมหอยนะคะ แกงอ่อมทุกชนิด หมูห่อใบชะพู ไข่น้ำใบชะพู หรือว่านำไปเมี่ยงกับปลาเผาก็อร่อยนะคะ หรือว่าจะนำไปยำกับปลาทูก็อร่อยค่ะ ใบอ่อนของใบชะพู นิยมนำมารับประทานกับเมี่ยงคำนะคะ เป็นอาหารว่างชนิดหนึ่งที่มีคุณค่าทางสมุนไพรสูงค่ะ อันนี้ใบชะพูใบอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้ยายแหววนำมาฝากค่ะ วันนี้ยายแหววจะพามาทำไข่น้ำใบชะพูนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป ยายแหววใส่ไข่2ฟองนะคะ แล้วก็ตำพริกลงไปค่ะ 2 เม็ดนะคะ ยายแหววจะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ แล้วก็เพิ่มน้ำตาลไปนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วยายแหววก็จะใส่ใบชะพูลงไปค่ะ ยายแหววอยากจะบอกว่าหอมมากเลยนะคะ ใบชะพู เมนูง่ายๆค่ะ ไข่น้ำใบชะพูค่ะ ง่ายๆ อร่อยแล้วก็มีประโยชน์นะคะ วันนี้ยายแหววนำสาระดีๆมาฝากค่ะ ใบชะพลูเหมาะที่จะนำมาปลูกไว้ในบ้านในสวนนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์มากมายเหลือเกิน แล้วก็อร่อย แล้วก็นำมาประกอบอาหารได้เกือบทุกชนิดนะคะ หอมๆใบชะพลูเลยค่ะ ซดน้ำร้อนๆนี่ก็คือโล่งคอเลยค่ะ